นี่นางเงือกเราจะเก่งขนาดไหนเนี่ย ปีนบันไดได้ด้วยว้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโหดจุงโหดูหน้าตา ดูหน้าตานะ <laughs> เฮ้ยไม่มีใครเลยเหรอ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะอ่ะวันนี้นะพี่นิวก็จะมาเล่นแบบนี้นะ Survival the Little Mermaid Ariel นะคะใครเคยดูการ์ตูนเรื่องเอ่อ Ariel บ้างนะคะที่แบบว่าเป็นเอ่อเจ้าหญิง mermaid นะคะนี่ในวันนี้เนี่ยกลายมาเป็นว่าโอ้ดูภาพหน้าปกนะคะนางเงือกเอเรียลนะคะไล่กำจัดคนนะคะเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมาอยู่ในยุคที่นางเงือกไล่กำจัดคนนะคะเอาแหละเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นแบบนี้กันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกับเอาชีวิตรอดจาก Mermaid Ariel นั่นเองค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map กันแล้วนะทุกคนนี่ค่ะ map ก็จะเป็นบ้านต้นไม้แต่ว่าในครั้งนี้นะคะจะเป็นบ้านต้นไม้ที่อยู่ในทะเลนะคะทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะคะก็จะเป็นทะเลทะเลทะเลนะทุกคนนะอ่ะมาดูกันนะคะอารมณ์คล้ายๆกับ map เอ่อคุณยายแกรนนี่ที่มีลูกเจ็ดตัวเจ็ดสีจำได้ไหมทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นออกแนวแบบว่าอยู่ใต้ท้องทะเลเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันนะคะด้านบนนี้มีเสื้อให้เราเปลี่ยนด้วยมันสุดยอดมากเลยทุกคนเดี๋ยวนะเราสามารถเปลี่ยนเสื้อเป็นรู้สึกว่ามันจะมีเสื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแนวเจ้าชายเหรอ สมมุตินะคะหรือว่าโจรสลัดออกแนวโจรสลัดมากกว่านะคะแล้วก็จะมีแบบเนี้ย ที่เป็นแนวแบบเจ้าชายนะคะผู้หญิงก็มีนะของผู้หญิงก็มีนะคะ อันนี้ของผู้หญิงผู้ชายอุ้ยชุดนี้สวยนะคะเหมือนกับว่าอยู่ในราชวงศ์อะไรสักอย่างนะคะเนี่ยโอเคใส่ชุดนี้แล้วกันนะเดี๋ยวลองเดินขึ้นไปด้านบนมาดูกันนะอ๋อก็จะมี item นะคะ item นี้คืออะไรมาดูหน่อยซิหยิบได้หรือไม่ฮะ เดี๋ยวนะคืออะไรอะ item นี้เดี๋ยวขออ๋อนี่มาแล้วนะคะเป็นเอ่อผ้าปิดตานะคะอารมณ์เหมือนเป็นโจรสลัดเลยนะคะทรงผมก็มีนะคะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้กลายเป็นทรงผมซ้อนกันไปแล้วอะมารีมูฟแฮทก่อนนะคะเอาออกไปหมดเลยเดี๋ยวนะขอใส่ผมหน่อยสิ อ่า สวยงามนี่ใครเนี่ยนี่ตัวเองหรือเปล่าอ่ะดูไม่เหมือนตัวเองเลยนะคะนี่ใครอ่ะ <laughs> โอเคต่อไปนะเราไปเอาอุ้ยมีแบบว่าที่ปิดตาเป็นเออเป็นรูปหัวใจด้วยนะคะอุ้ยเดี๋ยวนะนี่เรามาแต่งตัวหรือว่าเรามาหนีนางเงือกนี่เฮ้ยน่ารักกับทุกคนจะบอกว่าที่ปิดตานะคะสีเดียวกับเออสีเสื้อเลยนะคะเนี่ยมาดูด้านนอกกันนะคะอ่าด้านนอกก็ไม่มีอะไรนะคะด้านนี้ก็จะมีหีบสมบัตินะคะซึ่งเป็นหีบสมบัติที่ไม่สามารถเปิดได้ด้านนี้ล่ะอ่าด้านนี้ก็เปิดไม่ได้นะ <laughs> เป็นแบบว่าหีบสมบัติเอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆนะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะลองเดินลงมาดูนะคะรู้สึกว่าเรายังไม่เจอตัวแอเรียลนะหรือว่านางเงือกที่โหดร้ายที่สุดนะในโลกนี้ยังไม่เจอนะคะไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนเหมือนกันอยู่ไหนอะแอเรียลอ๋ออยู่ตรงนู้นนะคะนั่นไง เธอกำลังวิ่งไล่เพื่อนเราเลยนะคะอ๋อรูปร่างหน้าตาเธอเป็นแบบนี้นี่เองนะคะเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอุ้ยสามารถไต่ขึ้นไปได้ด้วยเนี่ยเป็นสาหร่ายวากาเมะนะ <laughs> อยู่ใต้ท้องทะเลเราสามารถเอ่อไต่ขึ้นมาบนนี้ได้ด้วยนะคะสงสัยว่าจะเอาไว้หลบนางเงือกนะคะ รู้สึกว่านางเงือกอยู่ด้านบนนู้นนะเดี๋ยวลองไปดูนะคะฟึบฟึบฟึบอ๋อนี่ไง อ้าวโว้ขึ้นไปบนเรือได้ด้วยเหรอสุดยอดเลยอ่ะเพื่อนเราขึ้นไปบนเรือได้ด้วยขึ้นไปด้วยเพื่อนเพื่อนขึ้นไปด้วยเพื่อนทำไมโดดไม่ขึ้นเนอะ <laughs> เดี๋ยวทำไมเราโดดไม่ขึ้นต้องมาทางไหนอ๋อนี่ไงโอเคมาด้านนี้นะคะขึ้นมาได้แล้วอันนี้คือเรือของโจรสลัดนะทุกคนแล้วเราก็แต่งตัวเป็นเหมือนโจรสลัดด้วยนะคะตอนนี้ อันนี้คืออะไรขึ้นไปนะคะโอ้มีการบังคับเรือด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะหัวเรือนะคะรู้สึกว่ามันเป็นเรือที่ดูพังแล้วนะคะเนี่ยอ่ะตอนนี้นะคะนางเงือกเราก็ เอ่ออยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะไม่ไปไหนเลยยืนเฝ้าเลยนะคะทุกคนอ่ะสมมุตินะคะเราลองหนีลงมาว้ายตามมาทำไม ไม่ต้องตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยวิ่งไวก็ไม่ด้วยวิ่งไวก็ไม่ได้ด้วยวิ่งไวก็ไม่ได้ด้วยโอเควู้ โอเคแสดงว่าตรงนี้คือที่หลบภัยนะคะแล้วนางเงือกนะคะก็ไม่ยอมไปไหนเลยนะคะยังอยู่ด้านล่างเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวนะมันไม่มีไอเทมอะไรให้เราวิ่งหนีไปไวเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นมานางเงือกขึ้นมานางเงือกขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะโอเคระหว่างที่นางเงือกเราไปไล่เพื่อนเรานั้นนะคะเอ่อเดี๋ยวพี่นิวนะคะขอมาดูด้านนี้ดีกว่าด้านนี้คืออะไรอ่ะโอ้โหน่าสนใจทีเดียวนะคะเหมือนกับว่าเป็นอะไรเนี่ยห้องทดลองเหรออารมณ์เหมือนเป็นหม้อปรุงยานะคะนี่มันแบบแว็กกี้วิสาดปะเนี่ยแต่รู้สึกว่าหยิบจับอะไรไม่ได้เลยนะคะอันนี้หยิบได้ไหมอ่ะหยิบไม่ได้นะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อรูปปั้นนางเงือกนะคะแต่ประเด็นคือทุกคนสังเกตไหมว่าม้าน้ำนะคะม้าน้ำนี่เลือดออกนะคะเนื่องจากโดนนางเงือกนะคะทำร้ายนั่นเองนะคะไม่ใช่แค่ม้าน้ำเท่านั้นพี่นิวเห็นว่ามีกุ้งด้วยนะคะเนี่ยมีกุ้งนะคะกุ้ง ล็อบสเตอร์ เลยนะคะตรงนี้นะคะโดนนางเงือกเรานะกำจัดเอาไม่ใช่กุ้งปูนะคะปูทาราบะนะคะน่าสงสารนะคะโอ้โหดูสิอันนี้นะคะเป็ดนะเป็ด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 
Run.
<laughs> โอ้ยมันตามมาเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคโอ้โหโอเคโดดขึ้นมาได้นะคะไม่น่าเชื่อว่าจะรอดนะคะเนี่ยตอนนี้นะคะยังอยู่ด้านล่างอยู่นะคะไม่ไปไหนด้วยนะคะอ๋อไม่ตามเพื่อนเราไปด้วยนะคะน่ะนั่นไงตรงนู้นมีคนไงตามไปสิโอ้ยโอเคเพื่อนเราล่อไปแล้วนะคะเราไปทางนู้นดีกว่านะอุ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาโอ้โหมาจนได้มาจนได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นบันไดตรงนี้ขอขึ้นบันไดตรงนี้มันจะตามขึ้นไปไหมมันจะตามขึ้นไปไหมมันตามขึ้นมาทุกคนมันตามขึ้นมาได้โอ้ยให้ตายเถอะปีนบันไดได้ด้วยนะนางเงือกเรานะคะนี่นางเงือกเราจะเก่งขนาดไหนเนี่ยปีนบันไดได้ด้วยว้าวโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโหจุงโหดูหน้าตาดูหน้าตานะ
Run.
<laughs> เฮ้ยไม่มีใครเลยเหรอเดี๋ยวปีนขึ้นสาหร่ายปีนขึ้นสาหร่ายโอเค ถ้าเกิดเราปีนขึ้นสาหร่ายเราก็จะรอดนะคะขอบคุณสาหร่ายวากาเมะมากที่ช่วยชีวิตเราไว้นะคะทุกคนอ่าตอนนี้นะคะเอ่อนางเงือกนะคะก็ยังอยู่ด้านล่างอยู่นะคะไม่ไปไหนด้วยนะคะเนี่ยเออไม่ไม่ไปไหนสักหน่อยเลยเดี๋ยว <laughs> จะมาเฝ้าอะไรตรงนี้ในนางเงือกอ่ะตอนนี้นะคะนางเงือกเราไปไล่เพื่อนแล้วนะคะโอเคเพื่อนเพื่อนล่อไปเลยเพื่อนล่อไปเลยนะตอนนี้เราอย่าเพิ่งลงนะคะให้เพื่อนเราล่อไปไกลๆก่อนนะคะโอเคมาด้านนี้นะคะใจเนี่ยอยากไปดูตรงนู้นนะคะเหมือนกับว่าเราเห็นเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะน่าสนใจทีเดียวเออเดี๋ยวนะ <laughs> รู้สึกว่านางเงือกอยู่ตรงนู้นนะคะเออคือประเด็นคือพี่นิวจะเข้าไปตรงนู้นนะคะนั่นอุ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนเราเข้าไปได้ด้วยอ่ะอุ้ยนางเงือกเข้าไปในนั้นด้วยนะคะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะอันนี้คือรูปปั้นอะไรเนี่ยเทพเจ้าโพไซดอนเหรอคะโอเคเข้าไปเลยนะคะคืออะไรอ่ะฟึบอ้าวอ้าวเข้ามาเจอนางเงือก <laughs> เข้ามาเจอนางเงือกโอ้นางเงือกยืนอยู่โอ้ตกใจเลยเอาปีนขึ้นมาได้ด้วยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรเข้าไปหน่อยสิอ๋อไม่มีอะไรแค่ทะลุมาด้านนี้นะคะไม่มีอะไรเลยแค่แบบว่าเดินทะลุออกมาด้านนี้โอ้ให้ตายเลยทุกคนเอ๊ะเราก็นึกว่าเป็นอะไรนะคะนั่นไงนางเงือกเห็นเราเปล่าแน่จริงต้องแอบกันดิเอามันเห็นเรานะมันเห็นเราฉลาดจริงๆเลยนางเงือกตัวนี้เดี๋ยวเห็นแล้วเปล่าเฮ้ยปีนขึ้นไปได้ด้วยปีนขึ้นไปได้ด้วยปีนยังไงเมื่อกี้ปีนได้ปีนได้ปีน ปีนไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอเคสาหร่ายวากาเมะช่วยเราไว้ โอเคทุกคน <laughs> ตราบใดที่ยังมีสาหร่ายวากาเมะนะคะเราก็จะรอดจากนางเงือกนะทุกคนนี่เธอไม่ไปทางไหนเหรอเนี่ยเธอเธอจะมายืนเฝ้าฉันทำไมล่ะนี้ดูสิคะนางเงือกยืนเฝ้าอีกแล้วนะคะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งเห็นว่ามีหน้าตานะให้เราเปลี่ยนด้วยนะคะอ๋อมีหน้าตาให้เราเปลี่ยนด้วยนะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนะนี่คือหน้าหน้ายิ้มนะคะอันนี้อะไรหน้าโกรธนะคะหน้าโกรธนะคะอ๋อโอเคมีหน้าตาให้เปลี่ยนด้วยนะคะเฮ้ยทุกคนตรงนี้มีอะไรอ่ะอุ้ยมีถ้ำด้วยเหรออุ้ยนี่คืออะไรอ่ะอ๋อนี่ปลาเหรอปลาช่อนปะเนี่ยนะขอมองใกล้ๆหน่อยนะคะนี่ปลาใช่ไหมอ่ะหรือปลาไหลหรืออะไรหรือพญานาคเดี๋ยวนะโอเคนางเงือกยังไม่อยู่นะคือมันเหมือนปลาดุกปลาช่อนนะคะเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนเอ่อนางเงือกฆ่าตายด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปในถ้ำดูนะทุกคนนะเฮ้ยอะไรอ่ะนี่มันตัวละครในเรื่องแอเรียลนี่นาชื่ออะไรนะทุกคนตัวม่วงตัวนี้ถ้าเกิดใครรู้จักก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะพี่นิวไม่ได้ดูนานคือแบบลืมไปหมดแล้วนะคะทำไมนางเงือกแอเรียลถึงได้โหดขนาดนี้นะคะดูสิให้ตายเดี๋ยวทุกคนฆ่าแม้กระทั่งปลาช่อนปลาดุกนะคะเนี่ยเดี๋ยวเรานะลองให้อ้าว่าจะให้ลองให้นางเงือกเดียวนางเงือกติดอะไรเดี๋ยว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 เอ่อทุกคนดูนะคะถึงแม้ว่าพี่นิวนะคะจะวิ่งไม่ไหวก็ตามนะคะแต่ว่านางเงือกนะคะผีนางเงือกเนี่ยก็ไล่เราแทบไม่ทันนะคะนี่ค่ะถึงแม้ว่าพี่นิวนะจะไม่ได้วิ่งไวนะคะดูสิคะเธอก็แบบว่าไล่เราไม่ทันนะคะความรู้สึกคือเหมือนแอเรียลหรือว่านางเงือกแอเรียลเนี่ยเออวิ่งไวนะแต่ว่าพอมาเทียบกับเราเนี่ยทำไมเธอดูช้าก็ไม่รู้นะคะอ่ะปีนขึ้นไปบนสาหร่ายวากาเมะเราก็จะรอดแล้วนะคะยูฮู ขึ้นมาดิโอ้แน่จริงก็ขึ้นมาบนเรือดิโอ้โหเอาเพื่อนเราก็มานะคะแน่จริงก็ขึ้นมาบนเรือดิไปไหนล่ะรู้สึกว่าเอเรียลยังไงก็ขึ้นมาบนเรือไม่ได้นะคะเอาเราไปดูใต้ท้องเรือกันอ่าใต้ท้องเรือก็ไม่มีอะไรนะมีสมบัตินะคะ สมบัติอุ้ย อุ้ยเปิดได้ด้วยทุกคนบดแดดเอาตังค์ได้เปล่าอ่ะก็เอาตังค์ไม่ได้นะแค่เปิดได้เพราะว่าใน map นี้นะคะไม่มีการเอาเงินนะคะมีแต่แบบว่าคุณเนี่ยอยู่ใน map นานเท่าไหร่นะคะมันก็จะสะสมชั่วโมงอยู่ใน map ให้เราอย่างตอนนี้พี่นิวอยู่มา หนึ่งพัน กว่านาทีแล้วนะคะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในการอยู่นานที่สุดเลยนะในใน map นี้ตอนนี้นะคะอ๋อเขาบอกว่าที่นี่นะคือที่ซ่อนนะคะหนีจากผีนางเงือกนั่นเองนะคะถ้าเกิดเรามาซ่อนในนี้ผีนางเงือกเนี่ยก็จะไม่เห็นเราแล้วทุกคนนะก็ละค่ะวันนี้พี่นิวได้พาทุกคนนะคะเข้ามาเล่นนะคะใน map เอ่อเอาชีวิตรอดจากนางเงือกเอเรียลนะคะไม่รู้ว่าโดนอะไรเข้าสิงนะคะ เลยกลายเป็นนางเงือกที่โหดมากๆเลยนะทุกคนนะก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่หนีนางเงือกได้สนุกมากๆเลยนะคะแต่ว่า item เนี่ยในการหนีอาจจะน้อยไปหน่อยนะคะก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะแต่ในอนาคตแบบนี้อาจจะมีการอัปเดตก็ได้นะทุกคนเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายจ้ะจุ๊บๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะทุกคนนะทำไม นางเงือกไปยืนอยู่บนหัวเพื่อนเรา โอ้ my god เดี๋ยวนะ โอ้โห advance มากเลยเพื่อนนี่เพื่อนทำยังไงให้นางเงือกไปยืนอยู่บนหัวเธอเนี่ยฮะเอาไว้เดี๋ยวโอ้ยสาหร่ายวากาเมะจงช่วยชีวิต <laughs> อย่าให้นางเงือกเผลอนะคะไม่งั้นเราอาจจะตายได้นะทุกคนนะ